สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ให้พวกเราแนะนำตัวเองสักครั้งหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา one two three four
ให้พูดถึงงานวันนี้หน่อยใครก็ได้เป็นตัวแทนเอาคนกลางกัน
ก็จริงๆก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะเพราะว่าจริงๆพวกเราก็ train มากับที่นี่มาตั้งนานแล้ว ก็เลยรู้สึกดีใจกับครูเจด้าด้วย
ค่ะความกดดันมันมากมายเนื่องจากว่า ครูเจด้าเข้ามาขนาดนี้แล้ว
ยังไงนะ
ความกดดันของพวกเรา
หนูรู้สึกว่ามันไม่ได้กดดัน แต่ว่ามันเป็นเหมือนระยะเวลา
เออ
3 ปีที่พวกเราได้ตามหลักสูตรนี้จริง
ค่ะ
ๆ ก็คือรู้สึกว่ามันคุ้มค่าค่ะ มันมีเหนื่อยบ้าง แต่ว่ามันคุ้มค่ามากๆที่วันนี้เราได้มายืนจุดนี้แล้วหลังจากผ่านหลักสูตรนั้นมาครบ 3 ปีค่ะ
แต่มันก็มีความท้อเนาะพูดถึงแล้วความท้อแต่ละคนเราเจออะไรบ้างในการที่เราต้องฝึกฝนมาตลอดระยะเวลา3 ปีที่ผ่านมา
คือ เหมือนจริงๆแล้วหนูก็คือเริ่มจากศูนย์เลยก็คือเหมือนมาฝึกเริ่มคือที่นี่เลยก็เลยเหมือนแบบช่วงแรกๆก็อาจจะมีความท้อบ้างมีความเหนื่อยบ้างแต่ว่า
อืม ค่ะ
ทุกอย่างมันแบบทำให้เราต้องพุชตัวเองแล้วก็แบบอยากจะพัฒนาให้มันดีมากขึ้นก็เลยทำมาได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะก็ดีใจมากๆ
อย่างเราล่ะคะ
ของหนูอาจจะไม่ถึงคำว่าท้อค่ะแต่เหมือนแบบจะมีช่วงที่รู้สึกเหนื่อยมากๆเลย
เออ
พยายามหาอะไรมาจุดประกายไฟของเราทำให้เรา inspire จะได้แบบผลักดันตัวเองต่อไป
ยังไงลูก
สำหรับหนูสำหรับเชียร์นะคะ ก็รู้สึกว่าการเอาตัวเองไปเปรียบเทียบคนอื่นอาจจะเป็นเรื่องที่เป็นแบบจุดอ่อนของหนูมากที่สุด แต่ว่าเหมือนทาง Black Gem ที่ train พวกเรามา 3 ปีเนี่ยก็คือมีหลักสูตรการสอนวิธีคิดเรื่อง attitude ทัศนคติให้เหมือน ให้เราแบบมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ train พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ
อย่างที่เชียร์บอกเลยค่ะเขาไม่ได้สอนแค่ให้เราร้องหรือเต้น
ค่ะ
แต่สอนทุกอย่างในการที่เตรียมพร้อมการเป็นศิลปิน
เออ
หนูว่าการท้อมันเป็นเรื่องปกติของการพัฒนาตัวเองค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ การท้อเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าเราต้องทำยังไงก็ได้ให้เรา push ตัวเองได้เร็วที่สุดเพื่อที่จะได้กลับมาอยู่ในเส้นทาง เพราะว่ามันคือสิ่งที่เราอยากทำเราก็ต้องเต็มที่กับมัน
อย่างพวกเราบอกว่าจะต้องเต็มที่กับมันอย่างนี้เป้าหมายของพวกเราทั้งหมดเลยของกลุ่มเราเราคิดว่าเป้าหมายอันสูงสุดที่เราตั้งไว้คืออะไรคะ เอ้ยโยนคำถามละ
เลยเหรอ
คิดว่าอยากไประดับโลกแหละค่ะ
ใช่อยากให้คนรู้จักเราเยอะๆ
เออ
ใช่
ค่ะ
ก็ยังเป็นโกของเราอยู่เพราะเราก็เออ
อยากเป็นแบบคนที่เด็กๆเห็นหรือว่าคนทั่วไปเห็นแล้วรู้สึกว่าแบบวงนี้เก่งวงนี้ inspire พวกเรามากๆอะไรอย่างเงี้ยอยากเป็นแบบนั้น
อันสุดท้ายเขาเรียกว่าเป้านอกเหนือเป้าหมายไปแล้วทีนี้ความพร้อมที่เราเตรียมณตอนนี้คือมันมากน้อยแค่ไหน
โหทุกวันนี้เราก็ยังแบบว่าเรียกอะไรอะพัฒนาอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมเวลาขึ้นเวทีแต่ละครั้งก็เหมือนแบบว่าเราเก่งขึ้นเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วเรายังมีการ train อยู่ก็พร้อมมากๆค่ะ
ก็ถึงแม้พวกเราจะจบหลักสูตร3 ปีแล้วพวกเราก็ยัง train ยังเรียนอยู่สม่ำเสมอค่ะ
ค่ะ อา โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
Welcome to Star Society.